แต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ความห่วงใยของท่าน และข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขพลเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็จึงได้มอบหมายผมมาติดตาม การปฏิบัติของข้าราชการตามแนวชายแดนพื้นที่ภาค 5 และภาค 6 ในวันนี้นะครับทุกภาคส่วนเรื่องของการแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง มาจำนวนมากในช่วงนี้หลังจากที่รัฐบาลได้เปิดประเทศนะครับให้คนต่างชาติเข้ามาประเทศ และก็มีการที่จะเปิดขึ้นบัญชี แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานประเทศไทยของเรา ก็จึงทำให้มีแรงงานต่างด้าวเนี่ยลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลก็มีความเป็นห่วงว่ากลุ่มแรงงานดังกล่าวนั้นจะนำ เชื้อโควิดมาแพร่ระบาดในประเทศของเราเพิ่มเติมเนื่องจากไม่ผ่านตามกระบวนการ การทำงานของข้าราชการทุกภาคส่วน
หมายความว่านอกจาก
การสกัดกั้นตามแนวชายแดนและหากเข้ามาในพื้นที่ตอนในแล้ว มาตรการในการตรวจค้นปิดล้อมที่พักแหล่งพักพิงต่างๆถูกกฎหมาย นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและการนำพาซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศของเรา
ตอนนี้จะมีการ
ตำรวจที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนนะครับตม.ตชด.ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองแล้วก็กองกำลังของทหารรับผิดชอบตามแนวชายแดน
ค่ะสำหรับการข่าวนี้ท่านพอจะทราบไหมคะว่ามีแรงงานที่เราเตรียมตัวเข้ามาในไทยเยอะไหมคะ
ก็มีที่เขาเตรียมการเข้ามามีเยอะอยู่แล้วตามแนวชายแดนเนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีแนวชายแดนที่ติดต่อประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากแล้วสะดวกและง่ายในการที่เดินทางข้ามมาสู่ประเทศของเราครับ
อันดับที่ 4จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ต่อไปเป็นหน่วยตำรวจนะครับ จากตำรวจสันติบาลครับพันตำรวจตรีคทาวุฒิเนียมกฎครับ ครับในส่วนของที่จะแนะนำมีเพียงแค่ การสืบสวนปราบปรามต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5วันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน นะครับแล้วก็ท่านรองผู้การสต3ผู้กับการ2บกรนนะครับผู้กับ3บกสกัดกั้นบชปสครับ ผู้กับ3สันติบาลครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5นะครับ เนื่องจากด้าวนะครับหลบหนีเข้าเมืองมาโดยจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมา ทั้งนี้สืบเนื่องจากรัฐบาลได้มีนโยบาย แรงงานต่างด้าวที่เคยทำงานในประเทศไทยของเราแล้วกลับไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน รวมตลอดถึงแรงงานต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้า พลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขและพลเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จึงได้มอบหมายให้ผมนะซึ่งรับผิดชอบตำรวจภูธรภาค 5 และภาค 6 นะครับให้มา กำกับดูแลติดตามนะครับการทำงานของข้าราชการร่วมมือกับข้าราชการทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน นะครับ เพื่อป้องกันนะครับแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมา เข้ามา ในสถานที่ผิดกฎหมายจำนวนมาก ครับจึงเป็นที่มาที่ผมนะครับพร้อมคณะ ได้มา ประชุมรับทราบการปฏิบัติ ปัญหาข้อข้องในการทำงานของพวกเราทุกภาคส่วน เพื่อรายงานให้ผู้บังคับบัญชานำสู่การแก้ไขลำดับต่อไป ก็ขอขอบคุณนะฮะทางผู้แทนฝ่ายทหารทั้ง ปกครองและก็ทางแรงงาน และก็หน่วยฝึกตรง ต่างๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในมณฑลภูธรภาค 5 ที่มาร่วมประชุมหารือกันวันนี้ ครับซึ่งในพื้นที่ภาค 5 ของเราแม้ว่าปัญหามันจะ ไม่มากเหมือนทาง ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง นะครับ แต่ว่าของเรานั้นเป็นพื้นที่ที่มีแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมาก อันนี้เรามีตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะช่วงที่มีการเปิดประเทศนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะมากขึ้นหน่อยนะครับอันนี้ก็อยากจะมารับฟังปัญหาการทำงานของพวกเรา นะครับอะไรที่จะ เสนอให้ผู้บังคับบัญชานำไปสู่การแก้ไขได้ก็พร้อมที่ยินดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยครับ ขอเชิญวาระต่อไป
ความมั่นคงซึ่งจะเป็นปัจจัยหลักต่อสถานการณ์ปัญหาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่จะทำให้สถานการณ์ถึงปัจจุบันครับทั้งนี้แนวโน้มในการต่างในประเทศไทยมีความต้องการแรงงานราคาถูกมากขึ้น ส่งผลให้กลุ่มขบวนการนำพาต่างด้าวมีความพยายามในการนำพาแรงงานชาวเมียนมาลักลอบเข้าไทยมากยิ่งขึ้นครับสำหรับในเขตของสหภาพเมียนมาด้านตรงข้ามครับ สำหรับพื้นที่พักคอยตามแนวชายแดนอำเภอฝางครับ ขนาดไปทางเหนือของอำเภอแม่สาย กลุ่มขบวนการกลุ่มเครือข่ายขบวนการนำพาที่สำคัญครับในพื้นที่เชียงใหม่ หลักๆจะมีอยู่ 4 เครือข่ายครับซึ่งเป็นเครือข่ายกลุ่ม ส่วนเส้นที่ 3 ครับเป็นเส้นจากในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ บ้านผาหมีครับบ้านเกาะทรายเวียงหอมครับเข้าสู่เขตอำเภอจังหวัดเชียงรายต่อไปครับ เส้นที่ 5 ครับ เส้นในพื้นที่ บ้านวังลาวครับ ศรีตองมูลอำเภอเชียงแสนครับเข้าสู่อำเภอแม่จันทร์ จังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็เส้นที่ 6 เส้นสุดท้ายครับในพื้นที่ ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของครับเข้าทางผาเมืองครับเป็นการลาดตระเวนตั้งจุดตรวจในพื้นที่ชายแดนครับ ซึ่งแบ่งการปฏิบัติออกเป็น 2 พื้นที่ ประกอบด้วยพื้นที่เฝ้าระวังก่อนถึงแนวชายแดนและพื้นที่ตามแนวชายแดนในเขตไทยครับสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังผ่านมามีการประสานกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับด้านเมียนมาก็ใช้กลไกของคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ TBC ครับในการประสาน ในฝั่งของด้านลาวครับทางชายแดนไทยลาวระดับ จังหวัดระดับแขวงระดับเมืองได้ช่วยประสานงานประจำพื้นที่ครับในความสะดวกและราษฎรไทยเลยครับแนวที่ 1 คือแนวบริเวณชายแดนครับคือ